อะไรมันก็ไม่เที่ยงเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ดังคำที่พระพุทธเจ้าสอนจริงๆ วิถีชีวิตของคนไทยคนทั่วโลกก็ได้มีการเปลี่ยนแปลง ต่อรองไม่ได้ซะแล้ว จากการระบาดของโควิด -19 สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน ตอนนี้โควิด -19 ก็เป็นเหตุให้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง แบบมนุษย์ต้องปรับตัวตั้งรับกับโรคระบาดนี้ ก็สะเทือนทั้งทางโลกและทางธรรมเลยค่ะ คลิปนี้ก็จะขอเล่าประสบการณ์วิปัสสนา from home วันที่ 18-20 พฤษภาที่ Khun Me Ong เข้านะคะ เมื่อต้นปีใครจะไปเข้ากรรมฐานวิปัสสนาที่ไหนก็ไปได้ แต่ตอนนี้งดทุกอย่าง แม้กระทั่งจะไปทำบุญที่วัดในวันสำคัญ เช่นวิสาขบูชา เราก็ต้องงด เราต้องร่วมมือกันอยู่บ้าน แม้แต่พระสงฆ์ท่านก็งดไปนอกวัด ท่านบอกว่าโยมที่มานิมนต์ให้ไปงานบุญต่างๆ เช่นขึ้นบ้านใหม่ หรือเทศ ตอนนี้ก็งดหมด ทางโลกก็มี work from home ทางธรรมก็มีวิปัสสนา from home แล้วค่ะ ต้องประยุกต์ไม่น้อยหน้ากัน 18-20 พฤษภาที่ผ่านมา Khun Me Ong ก็ได้มีโอกาสเข้าวิปัสสนาออนไลน์ ซึ่งก็ต้องถือเป็น New Normal สำหรับคนที่ชอบไปปฏิบัติธรรมนอกบ้านแบบสม่ำเสมอ วันแรกก็จะมีการขอกรรมฐานถ่ายทอดสดออนไลน์ทาง Facebook โดยเราจะถือศีลห้ากัน เราจะเจริญสติ เดินจงกรม นั่งสมาธิ ฟังธรรม แบบบ้านใครบ้านมัน มีพระวิปัสสนาจารย์มาให้โอวาทสอนการปฏิบัติ มีการเทศออนไลน์ช่วงบ่ายและก็ตอนค่ำให้ฟัง แล้วก็มีถ่ายทอดทำวัดเช้าทำวัดเย็น เราก็ฟังแล้วก็สวดตามอยู่ที่บ้าน แม้ว่าจะไม่ perfect เหมือนไปปฏิบัติตามสถานที่ปฏิบัติธรรมหรือที่วัด แต่ก็ถือว่ามีโอกาสได้สร้างมหากุศลที่บ้าน มีแรงจูงใจให้เจริญสติมากขึ้น จากเวลาอยู่บ้านภาวนาบ้าง ไม่ภาวนาบ้าง ก็ขยันทำ เหมือนปักหมุดว่า3 วันนี้เราจะทำ มีการบันทึกไว้ในจิตเรียบร้อยแล้ว หลังจาก Khun Me Ong เข้าวิปัสสนา from home ซึ่งมันก็จะมีอะไรที่แตกต่างไปบ้าง อย่างเช่นอาหารการกิน เราก็จะต้องเตรียมเอง เวลาที่สมาชิกกลับมาบ้านตอนเย็นก็อาจจะมีการทักทายหรือคุยกันบ้าง เราจะงดพูดไม่ได้ 100% แต่เราก็จะพูดให้น้อยลง การฟังเทศน์ของโครงการนี้ก็ทำให้จิตใจสงบ เวลาพระท่านมาเทศน์ออนไลน์ Khun Me Ong ก็จะไปหามุมที่สงบนั่งสมาธิฟัง มันก็เหมือนกับเป็นไฟบังคับให้เราเรียนรู้ว่าเราจะไปอยู่มุมไหนของบ้าน ตอนกลางวันคนน้อยเราก็จะเจริญสติได้มากขึ้น ไม่มีคนมาคลุกคลีใกล้ๆเรา เมื่อมีการปักหมุดว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ช่วง3วันนี้ สติปัญญาก็จะบอกเราว่าเราจะต้องงดดูทีวี ละคร ข่าว ไลน์ YouTube พวกสื่อทั้งหลาย เพราะสิ่งเหล่านี้จะทำให้เราฟุ้งซ่านมากขึ้น จิตของเราก็จะไม่ค่อยอยู่กับกายใจตัวเอง จะเตลิดไปข้างนอก เราจะต้องหันมาดูกายใจตัวเองอยู่กับปัจจุบัน การเจริญสติอยู่บ้านทำให้เราต้องการกำลังใจมากขึ้น มันจะคอยว้าไปโน่นไปนี่ มันจะไม่มีภาพของเนกขัมมะชุดขาวให้เราเห็น เหมือนเวลาที่เราไปปฏิบัติธรรมที่วัดหรือสถานที่ปฏิบัติธรรม ขนาดตัว Khun Me Ong เองก็ใส่ชุดอยู่บ้านนี่แหละค่ะ ไม่ได้ใส่ชุดขาว บางครั้งเราก็ชินอยู่กับหัวโขน พอใส่ชุดขาวปั๊บ กิริยาก็จะมาทันที slow motion บางครั้ง Khun Me Ong ก็คิดถึงตัวสล็อตนะคะ ที่เดินช้าๆ ก็ฮาดี แต่อยู่บ้านเราก็จะไม่ช้าขนาดนั้น ใน3วันที่ทำความเพียรที่บ้านเนี่ย มันก็จะฝึกให้เราเคยชินในการที่จะเจริญสติที่บ้าน เราก็จะรู้จักหามุมสงบของเราเอง แล้วก็ จะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิต เช่นการดูหนัง ดูละครหรือฟังข่าว เราไม่ใส่ชุดขาวก็สามารถเจริญสติได้ เวลาที่จิตเราออกนอกตัวเอง เราก็จะมีสติรู้มากขึ้น กลับมาหากาย มาหาใจของตัวเอง มาดูลมหายใจตัวเอง เรียนรู้ว่าเรากำลังทำอะไร เช่น ถ้าเราเตรียมอาหาร เราก็จะไม่ไหลไปกับสิ่งที่เรากำลังทำ มีสติกลับมาดูว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ในตอนเตรียมอาหารหลายขั้นตอนเนี่ย บางครั้งปกตินี่ เราก็อาจจะเพลินจนลืมว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ทำไปโดยอัตโนมัติ บางทีมีคนมายืนอยู่ใกล้ๆ เราก็ยังไม่รู้เลย แต่ใน3วันนี้ขณะที่เตรียมอาหารสติก็จะบอกว่า เรากำลังยืนอยู่ตรงไหน เรากำลังจะทำอะไรต่อไป โสตประสาทของเราจะทำงาน ใครมาใกล้ๆ ก็จะกำหนดรู้ คือเราจะดึงตัวเองออกมาจากการเตรียมอาหาร กลับมาเรียนมาอยู่ที่ตัวเอง แล้วก็กลับไปทำอาหารสลับกันไป New Normal นี้ก็ถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามสำหรับชาวพุทธ ทำให้คนที่ไปปฏิบัติธรรมนอกบ้านไม่สะดวก ได้กลับมาทำที่บ้าน ได้มีโอกาสสร้างมหากุศล การภาวนานี้ก็ถือเป็นมหากุศลค่ะ การฟังเทศน์สดๆเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรม ก็จะทำให้จิตใจเราสดชื่นไม่แห้งแล้ง ทั้งยังทำให้เราคุ้นชินกับการเจริญสติที่บ้านด้วย ถือว่าเป็นการทำแบบฝึกหัด ข้อนี้ Khun Me Ong_ก็ถือว่าวิเศษสุดเลยค่ะ เพราะจะทำให้เราสามารถจัดการกับชีวิตได้ดีขึ้น ได้มีโอกาสแทรกการปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันได้มากขึ้น ถ้ารัฐบาลปลดล็อกให้เราได้ไปเจริญสติหรือปฏิบัติธรรมที่วัดหรือสถานที่ปฏิบัติธรรมอื่นๆ เราก็ค่อยไปกันนะคะ ตอนนี้ก็ทำที่บ้านไปก่อน การฝึกเจริญสตินั่งสมาธิจะทำให้จิตใจของเรามีความสุขไม่ท้อแท้ ในเมื่อสุขภาพใจของเราดีขึ้น ร่างกายก็ย่อมดีขึ้นตามไปด้วย ทั้งยังทำให้เราได้สร้างบุญบารมีตลอดไม่มีหยุด เราไม่ต้องรอให้โควิด-19 หายไป จบคลิปนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ทุกท่านรับฟังค่ะ